แต่งูอื่นเขายังเคยจับมันเลย
นี่ใช้มีหน่อไม้นะ สลับวุ่นวายอยู่
พาดไปอีก พอทางเทิงนะพาดทางลุ่มสิ
มาหาหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง หลานชายกำลังค้างก่อหน่อไม้อยู่
มันกระโดดมันกระโดดพี่เอาละ
เอา
แมงกะนูนได้ได้ร้อยตัวแล้วพี่น้องแมงกะนูน
ยังลอยตัว
แมนมาพ่อหน่อไม้ นางขาว ไม่ใช่
หวานได้แบบนี้
วันจุ้ยจุ้ยโลดไม่ต้องใส่
เจ็บเลย
ไม่ต้องใส่น้ำตาลดอก
ตัวนี้พี่น้อง โอ้ตัวนี้เนาะ
รอจนเมื่อย น่าก็จะเห็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
โอ้ซับอ่อนอะไรเฮ้ย
อ่าคือแบบอ่อนแต่เนาะ
กลับสวัสดีพี่น้อง
จักอ่อนก็เด้อ
ตัวนี้
ตัวนอที่สองพี่น้อง
แต่ให้เบิ่ง
อาแม่นบ่เลยกะ
อ่อนดิตูนเอ้ยอ่อนอ่อนตูน
ครับสบายดีพี่น้องสบายดี
นอนอ่อนนี่
นี่คือซักอ่อนแต่ว่า
นี่
เมื่อสุขุสุคนสมองสมอน
เออตัวนี้ก็น้ำไม่ขาวว่ะตูน
เพราะอันเดียวกันนี่แหละ
สบายดีเอฟซีทางแพง
ป้าที่โทษตัวนี้ยังไง
พอพอกับบ่าวพรมันนาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
ป้า
ป๊อต้นไม้
ลุยเบิ่งลุย
โธ่
โอ้
ว่าจะเว้าแล้วพี่น้อง
โห โอ้โห
ไม่อยาก
ไอ้กู
เออ
มาแล้วเจ้าเขาเห็นยังพี่น้องแบบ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 ในสายตา
พี่หรอ
พี่หลอก
ไม่ใช่พี่หลอกเขาอยู่ ก็เลยป่าแล้วก็ตามติดติดสาวการ์ตูนไปอีก <laughs> หายกันยังกี้ <laughs> ย่านบี ไอ้ที่แบบแบบเอามามาช่วงเที่ยงเนาะ ช่วงเที่ยงมันมีได้ช่วงเที่ยงนี่
เรียงที่พี่พี่ค่ะ
หน่อไม้คือว่าหน่อไม้นี่
พี่มันเป็นตัวยังไงวะยังบ่เคยเห็น
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยคนลุกวะ
เราจะเป็นบริการเด้อพี่น้องว่าพีนะ
เมื่อปะ
เดี๋ยวจิเมื่ออยู่กันไอ้ลุยกับป้าไอ้เจ้าการ์ตูนไปหาคนเดียว บ่ย่านก็ลองเบิ้ง
โอ้ย
นี่
อู้อีกไหม นะ
หน่อไม้พี่น้องเขาเขาจะบ่หาพี่น้องเอ้ยมันก็เลยมี
ห้าอยู่ไปทางไหน
เขาบ่หา หน่อหน่อยอะดิ
น้อยสำนีเขาก็เอาแล้วยามนี่นะ
หวานแน่นอนใหม่แบบนี้
อือ
เสียบ
ตัวใหญ่ดิพี่น้องเอ้ยตั้งจกมกอยู่ โปวดโพ
ป่ามัน
มันแม่นอะไรนี่
หน่อไม้
โอ้ป่าแล้วคือเห็นเนาะ
ไหน
เว้น
เข้านี่นะเห็น
โอ้ กอเดียวสามนอพี่น้องโพดโพ พอเลยเมื่อเลยบัด
เต็มกระตาแล้ว
พ่อบอกพ่อบอกเอ้ยแสบบักคำ
เต็มกระตาเลย
น้ำ
ดีแต่เอาธงธงธงมานำพี่น้องธงกระพายมานำ เต็มกระตาเขาจะใส่ธงกระพายอีก
โอ้เมื่อยดิ
ขอเจือก็มีอยู่เด้อ
เมื่อยัง
เมื่อยน้ำคำเบา
เอ้ามันหลายเนาะ
เขาก็เลยน้องใหม่ช่องนอนนี่ก็อยากจะทงกับพายเลย
<laughs> เอามันหนักเนาะใส่ธงกระตาแล้วมันหนัก ปอดใหญ่เลยหน่อยนะเขาจุนพูนปอดโถ มาเบิ่งดูมาเบิ่งดู
นี่
มาเบิ่งปอ
โอ้ โถมันนี่สิซ้ำ
ปอดพู
โอ้โห
จุนพูนอยู่พี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เรียนในตัวเจาะนะตัวเจาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืม
ค่าดอกมือนะไปแล้ว
ต้องไปให้ดองฝากเข้าไปเอา
อืม เบิ่งเกาะกัน
ถ้าอยากพากไปพี่น้องอยากกินอยากกินซีนเหมือนวะ
สิ
<laughs> ก็เลยว่าอยากพากเหมือนวะมื่นดอง
เช้านี่ว่าจะไปพาลูกชายไปหาหมอฝนตกน้ำ
ลูกไส้ไปหาหมอเช้านี่พี่น้อง แต่บริษัทเบิ่งพี่น้องพ้นป้าดังแห้งอหลี ปอดพี่น้องปอดคือเก่า
มันไอ้หรอ
ปอดก็เก่าเหมือนเดิม
แม่น ไอ
ว่าฉันไม่ได้กิน ยังขึ้นเองนั่น
ไอเนาะ
ขึ้นมันจะขึ้นเหรอ
มันอยากว่ามันขึ้นเท่านึงมันขึ้นได้
บ่
ขึ้นเท่านึงเลย
ห้องว่าอะไรกัน
ห้ากอเดียวพี่น้องสองคนห้ากอเดียว
ของแล้วนะ นี่ทั้งของที่
กอหน่อไม้ก็จนสิมุนพี่น้องเอ้ย โซฮานะได้สามหนอ
ชื่อเห็นไหมนะชื่อละของอะไร
มันไม่ไข่เต็มท้องนี่
อืม
ไปขวาเมื่อ
อ๋อข้าวเดียวนี่พี่น้องได้ได้เติบเลยพี่น้องเอ้ย
ตัว
ก็เก่งหน่อย
เอาค้างไว้
ลายอันแท้
พี่น้องเจ้าค่ะ
โอ้โห
พี่น้องเจ้าค่ะ
ช่วงไว้กับพี่น้องเขาจะมาเอาแล้วพี่น้องเอ้ย เขาต้องเอาก่อนพี่น้อง
แม่นเป็นเอ้ยเหยียบตีน
แม่นเดียว
ชุบเจ้าเอาเลยเด้อยู่เทิงมัน
เบิ่งก่อนดู
ก็แม่อะไรนี่นี่ชุบเจ้าฮักอะไรนี่
เบิ่งคักคัก
นี่ป่ายไม่ได้ช่วยฮักอะไรนี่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 
แม่นบ่
อืม
เบิ่งอีกตัวมีเท่าไหร่
แม่นเดียว
ฮักเอาแล้ว น่ะชุบเจ้าเอา
น้ำไม้มันก็ออกกระโดดเนาะ เอามามันไปได้ลายไปนี่พี่น้องมันนี่ได้คู่ก่อ
เออนี่ฝนตกเลย
คู่ก่อเลย
รู้หมดมาเสียก้นไปป้ายฉันหันหมด
ลงไปก็เป็นห้องน้ำเพิ่นสิตกลงน้ำอยู่ดอก
ตกกระยาคอยลุยมือนี่
โอ้
อย่างนี้
โอ้ วันนี้ไม่เป็นไรลุย
น้ำไม้ น้ำไม้มีแต่นางกับขาวพี่น้องมันเนี่ย มันมันพี่น้อง มัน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  เอาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเลยมันเนี่ย มันมันทำไม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆนะพี่น้อง
โอ้ทำไมโอ้ยเดี๋ยวก่อน
งดงามด้วย
ใส่กระตาไปใช่ละอ๋อ
ตาด้วย
ใส่กับหาน้ำไม้เป็นนะพี่น้องเอ้ย เอาเมียกันชีกุ้มอยู่รอกบ้านนี่
เข้าใจป่ะใช่ป่ะ
ชับแล้ว
เบิ่งเลิก
ไหนใส่ปอพี่น้องขึ้นมาใหญ่แท้นี่นะเมื่อน่ะมาตั้งบ่นี่นะฟุกอะไรรอ ถึกลูกฟุก
โอ้ยเจ็บที่เบายังก็ได้
ฟู สับน้ำใหม่ยังก็ใส่ฝรั่งแต่เนี่ยแทงกระโลด
งัดทั้งงัดทั้งงัด
ใหญ่พี่น้องสงสัยเขาจะมาหาเนาะ มันคือได้ได้คือก่อแท้ทำไม อ๋อยกขึ้นเด้อยกขึ้นเด้อให้พี่น้องเบิ่งเด้อใหญ่เลยสำคัญนี่ ตัวนี้
โอ้สับแก่พูดแล้วพูด
อ๋อยกขึ้นมา อ๋อตัว สร้างหัวเจ้าของอยู่
บ่หน่อยมันหน่อยพูด
<laughs> ยังเจ้าของแขน
กับแก่พูดเลยนะป่ะ
อ๋อเท่าเท่า พี่น้องเอ้ย มองนี่ได้สามสามอันพี่น้อง สี่อันพูดแล้วจิมจิมอยู่ นะ
นี่พี่น้องเอาไหมคะซอกกระตุนสิไปต้ม
น้อยๆ
ต้มยั่วๆพี่น้องมื้อนี้นะ
ต้มต้มซั่วกินแมลง
ปะโถ เป็นแล้วเฮ้ย เป็น ต้มซั่ว
ว่า
มือต้มซั่ว
ว่าจะป้าป้าก็ต้มซั่วเราเป็นบ่พี่น้องคนน่ะ บ่เป็นดอกต้มซั่ว
เป็นชอบการ์ตูนชอบถิ่มเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้อ
พ่อไปชื่อดอกพี่น้องไอ้ต้มซั่วไม่เคยต้มซั่วน้ำใหม่จะเทื่อ มีต้มจำเจียว
มันดีมื้อนี้
ตั้งข้าวบ่หาเนาะ ตั้ง
ก่อนได้เขาเอาขอบคุณได้
แมนก็
จะลงมาได้นี่
บ่ทันลง
หาเลย
บ่จะเอาในลุยต่อไปนะให้ใหญ่เด้ ก็เอาให้ใหญ่
เออ
แมนโตกันนะ
จะเอาสองสมุดแล้ว
สองสามมือก็เอานะ
มือกระโปรงจะสูงเอา
อ๋อมานนี่พี่น้องไว้มันนี่
มันมันมันมวนมวน
บ่เมื่อยปานใดมันนี่นะ ทำไมมันลายพี่น้องสับเป็นสับอยู่เลยพี่น้อง
เหมือนคือเขา
กอหนึ่งสี่ห้านอ
นี่เต้าตัวนี้
เตาเหมือนนอ
พูดนะลุ่มก็มีอีกนะ
น่ะลุ่มก็ยังมีอยู่ป้าตัว กอนี่มันคือลายแท้ จิ้มจิ้มกันอยู่
เป็นเต่ามัน
เต้าก็เอาลูก
นี่นี่นี่ครับ
เออสับเอาลุยสับเอา
แม่ลุย
ให้ลุยเก็บให้ลุยเก็บเอาทั้งลุ่มพู
ท้องละลุยเอานะ โอ้ยได้อ่อนดิตัวนี้
อย่ามัน
อ่อนเอามาตก
ต้ม
ต้มต้มต้มสุดน้ำต้มสุดน้ำนั่นคือ
ต้มสุกจังแบ่งกันกิน แบ่งกินแบ่งกินกัน
นี่พี่น้องกอเดียว
ก็เดียวพี่น้องหลายเตอะอยู่
บ่ได้ได้
นี่นี่เต่ามันนี่นี่นี่
บ่หลายบ่ใหญ่แต่ว่าก็หลายพี่น้อง
เจ้าบังเขาเคลียร์บัง
นี่
ยามนี้เนาะได้ฉันนี่ก็ถือโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นี่นี่
จังหน่อยเดือนหน้าเนี่ยห้อย
เห็นป่ะนะ
ไหน
นี่เออ
อืมเห็นแล้ว
จังหน่อยเดือนหน้านี่อันกระตานซ้ำนี่น้อยโพด มันลายโพดพี่น้อง
แม่ลูก
กลางกอพี่น้องน้ำใหม่นะ อลังการงานสร้างเลย
เนี่ยอันนี้ก็
น้ำใหม่อีแหละ
อ๋อเขาว่าปลูก
บ่
ใช่
แล้วนะ
ใช่
ลืมเล่นลืม
ใช่
อ๋อถูก
เห็นอยู่เขาสิบอกจะมาเอาอย่าลืม
แม่นบ่
อืม เริ่มก่อนเนาะ
ลืมก่อน
ก่อนนะกระซ้ำนี่แล้ววันไหนลุยทางไปนะคนที่ขึ้นน้ำใหม่เนาะลุยเนาะมันก็เอาไปทำแค่นี่
ใช่ใช่เจ้ามาอยู่
ไปเคลียร์เบิ่งทางนั้นดูเฮ้ย
บลาบา
ทางไหน
บ่ได้รับทรัพย์แล้วเนาะ
สับรถ ให้ลุยไปเบิ่งข้างเลยลุยไปเบิ่งข้างเจ้า
เฮ้ยคนซับซับต้นซับ
นี่เบิ่งนี่นี่ฮะ
โอเค
ขึ้นสับน้ำใหม่พี่น้อง ท่านเพิ่นท่านเพิ่นหาน้ำใหม่นะ มั่นใจอยู่พี่น้องร้อยแล้วนะ
โอ้ย
เอาบ่เห็นแต่เพิ่นเห็น
กดต้นไม้จนจะเอาเมื่อยังได้แล้วน้ำใหม่
ฮะ เก็บเอารถลายกับเฮโมนูน่ะ
คันลายแห่งดีแล้วเอาเป็น
แข็ง
ใส่ก็ใส่ถุงกระพายเมื่อโลดกุยเมื่อโลด อ๋อหน่อไม้ยังมันคือใหญ่แท้เนาะ
โซ่พี่น้องเบิ่งดูเลย
โอ้อยู่ในหันใหญ่กว่านี้อยู่ในหันข้างเขาเอาใหญ่กว่านี้
โซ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  เยอะใหญ่กว่านี้ แม่นใหญ่กว่านี้เข้านะโซขึ้นมาดู ทำแขนแต่เยอะ
ว้ายบ่เคิงครับ
ว่าเครื่องจำเพิ่นนะ แล้วอยู่อยู่ประมาณเรียไปยังมอมๆอยู่
เราย่างหมด
ย่างอยู่ ปล่อยเลยพี่น้องเอ้ย ในใช้น้ำใหม่นะตาดีแท้
เด่นหนึ่งครับตุน
แม่นบ่ล่ะกะ อะไรคือลายอันแท้
ลง
ทิมแล้วบ่ปวดนะลูก
โตฟังเสียงพี่น้อง
ไปเหยียบทิมมีแม่ขนุนอยู่นี่บริษัททิม
แก่
ป่านว่าก็เจ้าหาบ่แม่นดอก หาแต่ว่านพุ่นมันชื่นพุ่น
เขาหาเขาเบิด
บ่นี่เขาเจ้าบ่ได้ขึ้นมาเนี่ย
บัวมือนี่เบิ้งนี่มึงรักษาแล้วมันครับตุน
ฮะ
นี่ใหม่ๆเลยนี่
ฮะ
บ่มันก็ไม่ใช่แล้วยามอิงเขาหานะมือหนึ่งก็มือยังไม่อยู่ได้
มือนี่หามเช้านี่
น้ำใหม่ บ่
ไม่ดูดิ
พี่น้องโพดพวง
บอกอู้
หมกแตงหมกแตงหมกทั่วก็บ่แม่นใหญ่อะไรได้บ่ได้ว่าสำคัญโตนนี่
ไม่ใช่
อ้าวตั้งขมกอยู่หมดแดงหมดแดง
ลุยมาแดงแล้วลูก
หวานบ่
อ๋อตัวขาวจูนพูนพี่น้องขาวจูนพูน มันคานผู้สาวได้ขาวจูนพูนกัน <laughs> หาน้อย
เช็ดตัวคอเนี่ยตื่น
เอาไปเลย
มาตกห้องเนาะเนาะพี่น้องว่าในคลิปซื่อๆไปตกห้องกันได้เนาะ
ขอว่าแม่นแล้วมีสิปลายเสียงคน
ไหนใช่ไอ้ด้วยมาบังดู จูนพูนนะอ๋อแต่มันใกล้ๆอยู่ โอ้ย แอคชั่นอีกโอ้โตโตใหญ่ลี
ไงเนาะ
ใหญ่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  ว่าใหญ่ไปได้แต่นั่งขาว
อู้บาทเดียวครับนะ
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย จวดลวดจวดจวด
อ่อนพูดได้เนาะ
รับอ่อนบาทเดียวเฮ้ย
ปอโตมันมัน
น้ำใหม่แบบนี้นะแกง
อืมแกงแซ่มก
เออหวานแกงนะ
อืม
กับต้ม
นี่พี่น้องนางขาวรับบาทเดียวจั่ว
นั่งขาวแล้ว
ฮะเห็นบ่ไปซับ
มีแต่น้องขาวๆพี่น้อง น่าก็มาหอดเฮือนพี่น้องเมื่อยนี่เนาะ อ่าโตพี่น้องกิน จะเต็มกระซ้ำพี่น้อง เฮ็ดก็ได้พี่น้องเฮ็ดหูหนูพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหูหนูก็มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง หลายเติบเฮ็ดหูหนูพี่น้อง เฮ็ดก็ได้บาดนี้น้ำไม้ก็ได้พอดีแกง เข้ากันอำลำพี่น้อง ใหญ่เลยตัวนี้ป้าโตต้องขมกอยู่ เราก็จะคลิปภาพไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวพรบ้านนาเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี